สวัสดีครับ อยู่กับผมอู่ช่างจรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคันนี้นะครับ มาด้วยลูกค้ามาด้วยอาการไม่ติดนะครับ ลูกสูบหลวมนะครับ ผมก็เลย ถอดไปคว้านทำใหม่นะครับ ฟิตเครื่องใหม่ ประกอบเข้าไปติดนะครับ ปกติ แต่มันบิดไม่ขึ้นนะครับ อาการมันอื้อๆ เสียงมันจะออกกองยังไงไม่รู้ ก็เลยไล่หานะครับ เช็คหาดูวาล์วดูอะไร ก็ตั้งปกติหมดนะครับ นี่คือจุดที่มันเกิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่อมันตันนะครับ รูเล็กนิดเดียวนะครับ ผมก็เลยแคะออกนะครับ แคะออก จากนั้นนะครับ ก็สตาร์ทดู ก็ปกตินะครับ เร่งได้ปกติ ไม่อื้อนะครับ นี่คือการตกม้าตายนะครับ อีกชนิดหนึ่ง ไล่หาตั้งนานนะครับ อันนี้เปลี่ยนโช้คครับ ครับ ตอนนั้นมันเป็นบิดบ่ขึ้นครับ เร่งก็บ่ขึ้น รถคือยังรถบ่มีแฮงครับ ขี่แบบบิดบ่ขึ้นเลยครับ เป็นอืดๆ บาดนี้มาฟังเสียงครับ หลังจากที่แคะขี้ดิน แคะขี้คราบเขม่าออกจากท่อนะครับ เหลือรูนิดเดียวตะกี้ผมแคะออกครับ มาฟังเสียงเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ เร่งก็ติดมือปกติครับ ครับผม จบคลิปส่ำนี้แหละครับ ตุ๊ดๆ ช่างแปรกะช่างคาบูครับ ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละ งานคันนี้กะมันบ่แฮงครับ เฮ็ดให้มันแฮง โซ่ก็เอาไปเผาได้แล้วครับ มันตายละ ส่ำนี้ละเนาะ เดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งใหม่ จบ